สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็มีคลิปดีๆมาฝาก อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขาติดโควิดนะครับที่อยุธยานะครับ ผมก็ส่งยา ไอ้ฟ้าทลายโจรนะไม่มีสิทธิ์ที่จะหา ผมก็ส่งอันนั้นไปให้เพื่อนครับ ยาพาราเซตามอลแล้วก็เทฟฟี่ แล้วก็เอา ขิง ขิงผงนะฮะขิงผงที่บ้านมีอยู่ แล้วก็กระชายนะครับ แล้วก็บอกลูกมันว่าให้ ต้มน้ำกระชาย ผสมน้ำผึ้งเหยาะเกลือนิดนึง ซึ่งเขารู้วิธีทำน้ำกระชายอยู่ แล้วก็จัดห้องให้สะอาด โดยที่ห้องเนี่ยโฟลว์นะฮะเอาของที่ รกๆเนี่ยเอาออกให้หมด ให้อากาศถ่ายเทให้ได้สะดวกและเปิดพัดลมตลอด อย่าเปิดแอร์ เพื่อนก็ รายงานตลอดว่า วันนี้ไข้ขึ้น ผมบอกถ้าไข้ขึ้นเนี่ยรีบเช็ดตัวนะ เช็ดตัวทุกๆสองชั่วโมง ห้ามอาบน้ำเด็ดขาด ผมทำตามที่ Facebook คุณหมอแนะนำเพราะผมก็ไม่ได้รู้ แต่ก็ทำตามที่ท่านผู้รู้แนะนำก็บอกเพื่อนไปอย่างนี้ว่า ให้อยู่ในห้องที่มันมีอากาศถ่ายเทสะดวก เป็นไข้ปั๊บ กินพาราเซตามอลสองเม็ด ทุกๆสี่ชั่วโมง เช็ดตัวทุกๆสองชั่วโมง ด้วยน้ำธรรมดา เช็ด โดยย้อนครับจาก แขนเนี่ยไปหาไปหาตัว นะครับ อย่าอย่าเช็ด ไปอีกทางหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็คุยกับเพื่อนทางโทรศัพท์ตลอดเวลาปลอบใจเขาไม่ให้เขาเครียด เมื่อ วันซืนนี้ ลูกก็บอกว่าอาการพ่อเนี่ยดีแล้ว เมื่อเช้านี้เขาไปตรวจที่โรงพยาบาล ผลปรากฏว่าไม่เป็นโควิดแล้วครับ เป็นเรื่องจริง อันนี้ถือว่าเป็นอะไรนะครับที่ท่านผู้ชมนะฮะแน่นอนเลย ตอนนี้ท่านเป็นเตียงไม่มีแน่นอน แล้วไอ้เรื่องยาที่เขาจะส่งมาเนี่ย บางทีเขาก็ส่งมาไม่ถึงเรา ต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับ พาราเซตามอลครับ นะฮะพาราเซตามอลหรือไม่ก็ ไอ้ทิฟฟี่นะครับ กินทุกๆสี่ชั่วโมง เช็ดตัวอยู่ในห้องที่มันมีโอกาสถ่ายเทสะดวก เชื่อผมเถอะครับทำจิตใจให้สบายนะอย่าจิตตกนะฮะจิตตกไม่ได้เลย คิดว่าทุกอย่างเราต้องรอด แล้วท่านจะปลอดภัยจากโควิด เชื่อผมนะครับ มีวิธีง่ายๆครับ อย่าไปตื่นเต้น ทำใจให้นิ่งไว้ นะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า